ทุนแล้ว
อ่ามาละซ้ำใส่เสื้อเหมือนกันแถมแล้วเนาะ
อูไลอูไลอ
เอ้า
อกอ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 อกมาแล้วครับปอมเป็นพี่น้องเป็นกูที่สามสิบแปดครับระหว่างเจ้าแม่สร้อยวารีสามนาสาเยาวชนเวียงสาวัดกูเซียวครับอยู่สายน้ำทางที่ตัวรองโคจรมาปะครับพรเอ่ยพรพรพญาแก้วหมู่สามหมู่สิบสี่บ้านทงน้อยเป็นประเภทเนี้ยกลางครับเป็นประเภทเนี้ยกลางบินกันออกมาบินกันออกมาครับไปสี่สิบใบสี่สิบใบผมมีคำว่าลาสาลาแมวแล้วผ่านดุนด้านทีหนึ่งแล้วผ่านดุนด้านทีหนึ่งยังดึงยังดึงดึงกันออกมา
ดึงกันออกมาแล้วครับตอนนี้เจ้าแม่ซอยวาลีสามสายน้ำพี่ตะนอปากกาผอไปยาแก้วทงน้อยสายน้ำที่ตะวันตกตอนนี้สายน้ำผาพี่ตะวันออกหนีหนีออกมาเป็นเจ้าแม่ซอยวาลีสามหนีออกมาหนีออกมาพอปัญญาแก้วจะหนีได้บ่ได้ตอนนี้สายน้ำหางที่ตะวันออกหนีออกมาหนีออกมาหนีออกมาแล้ว
หนีออกมาแล้วเจ้าแม่สร้อยวาลีนาสายังหนีออกมาอยู่ว่าจะได้พรพญาแก้วของพี่น้องบ้านทงน้อยต้องเต็กแล้วต้องใส่แล้วว่าใจตอนนี้เจ้าแม่สร้อยวาลีนาสาเยาวชนเวียงสาหนีขึ้นมาหนีขึ้นมาเต็กขึ้นมาเต็กขึ้นมาว่าจะได้สายน้ำทางที่ว่าเป็นเจ้าแม่สร้อยวาลีสายน้ำทางที่ประตูเป็นพรพญาแก้วของพี่น้องบ้านทงน้อยว่าจะได้ตอนนี้ใส่เสื้อสีแดงๆเหมือนกันโหเริ่มหวันคอเปียงกันแล้ว
หวันคอเบียบกันแล้วนะครับแล้วว่าจะได้สายน้ำทางที่มาเป็นเจ้าแม่สร้อยวาลีสามนาสาโคจรมาประกับสายน้ำทางที่มาต้องเป็นพรพญาแก้วปานน้องน้อยจะเป็นน้องน้อยจะเป็นนาสาจะเป็นนาสาจะเป็นน้องน้อยดึงสโต๊กโยกกันแก้วออกมาแล้ว
ดึงสโต๊กโยกันแก้วออกมาแล้วว่าจะได้สายน้ำทางที่ตะวันออกน่ะเป็นเจ้าแม่สร้อยวาลีวาลีอัดขึ้นมาขึ้นมาเลยขึ้นมาแล้วว่าจะได้เสื้อสีแดงแดงตะวันออกนั่นอัดขึ้นมาเล่ขึ้นมาตะวันตกเฮ้ยพ่อพญาแก้วทองน้อยอัดขึ้นมาเล่ขึ้นมาโอ้ขยโยมาแล้วน่ะเป็นตะวันออกเฮ้ยอัดขึ้นมาเล่ขึ้นมา
และคือมาสายน้ำทางที่ตะวันออกนั้นหนีได้ดีไปว่าจะได้สายน้ำทางที่ตะวันตกเริ่มขยับขึ้นมาแล้วขยับขึ้นมาแล้วอัดขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาอัดแต่แต่อัดแต่แต่สายน้ำทางที่ตะวันออกหนีได้หนีไป
หนีได้หนีไปครับตอนนี้สายน้ำทางที่ตะวันออกยังนำอยู่หัวโอเดียวหัวโอเดียวแล้วพี่น้องเอ๋ยตอนนี้บ้านนาสานำไปนาสานำไปท้องน้อยเตะขึ้นแล้วเตะขึ้นแล้วเห็นไหมแล้วจะเปี้ยงกันแล้วจะเปี้ยงกันแล้วเอาแล้วพี่น้องเอ๋ยตอนนี้สูสีกันแล้วหวันคอไว้ท้องน้อยห้ามแถวนาสาต้องหนีจะหนีไปไหนหวันคอหวันคอพวดเข้า
เส้นชัย
ฟ้าเราเราสุดยอดนะเจ้าสุดยอดมาก้อยเตดนะเจ้ากูตีสามสิบแปดเต็กกันแต่นะเจ้าเจ้าแม่ซอยวาลีกับบ่ยอมพรพญาแก้วกับบ่ยอมนะตัวก็จะเอาค่าก็จะเอาก็ต้องมาวัดแหงกันนะเจ้ายืนยันต้องทงเจ้าล้อธงขึ้นก่อนนะเจ้ากรรมการจะตัดสินเลยก็บ่ได้ต้องไปพอวิดีโอเจ้า ยังบ่ยืนยันเตือนนะเจ้าตอนนี้ สายตาเฮากับกล้องนี่มันถึงบ่เต้ากัน
สุดยอดอาจารย์สุธีกูนี่
สุดยอดเลยเจ้า
วันวานี่รอบคัดเลือกกับมาปะกันนะครับกับม่วนจะเนี่ยนะครับแต่วันนี้คือวันนี้นะครับรอบชิงชนะเลิศ
เจ้า เจ้าวันนี้ก็คือวันนี้เจ้า
เอาละพี่น้องยังตัดสินบ่ได้เตือนะครับรอกล้องวิดีโอกำนะครับ สองกำก็ได้เอา
สองคำ
<laughs> เอาละพี่น้องครับสีแดง
สีแด ง
สายน้ำตะวันออก
สายน้ำตะวันออก